สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในคลิป การเรียนสื่อออนไลน์ในวันนี้ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 4 คลิปที่ 4 นั่นเอง ซึ่งเนื้อหาสาระ ต่อจากคลิปที่ 3 ก็คือเรากำลังพูดถึงสถาบันสังคม ก็คือสถาบันที่ตอบสนองความต้องการ ในเรื่องของสมาชิกในสังคมนั้นๆ เขาต้องการทำกิจกรรมอะไรในสังคม ต้องการที่จะตอบสนองความต้องการ ตอบสนองความคิด ของสมาชิกในสังคมก็จะสร้างสถาบันสังคมนั้นขึ้นมานะครับ ซึ่งสถาบันสังคมหลักด้วยกันมีทั้งหมด 5 สถาบัน เราพูดกันไปแล้ว 2 สถาบันก็คือสถาบันครอบครัวกับสถาบันการศึกษา มาในคลิปนี้เราจะพูดถึงสถาบัน 3 นั่นก็คือสถาบันศาสนา นักเรียนครับ มนุษย์ จำเป็นที่จะต้องมีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่ว่า บุคคลนั้นจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม นะครับ สถาบันศาสนานั้นเป็นสถาบันที่ช่วยสนองความต้องการในเรื่องของจิตใจกำลังใจให้แก่กับสมาชิก ทางสังคม ตลอดจนถึงทำให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ให้สมาชิกในสังคมนั้นเกิดความปกติสุข มีที่ยึดเหนี่ยว มีที่ในเรื่องของพักพิงใจตามความเชื่อของแต่ละศาสนา ก็จะปฏิบัติตามคติความเชื่อ ตามหลักคำสั่งสอนของศาสนานั้นๆนะครับ นั่นคือสถาบันศาสนา ต่อมาหน้าที่ของสถาบันศาสนาเรามาดูกันครับ 1. สร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่สังคม 2. เสริม ถ่ายทอดวัฒนธรรมแก่สังคม ควบคุมสมาชิกให้ปฏิบัติตามบรรทัดฐาน ของทางสังคมนักเรียนเห็นไหมครับ ข้อที่ 3 ตามบรรทัดฐานของทางสังคมบรรทัดฐานเนี่ย เราพูดตั้งแต่โครงสร้างทางสังคมละ ว่า สังคมนั้นจะปฏิบัติอย่างไรก็ต้องมีบรรทัดฐาน มีกฎหมายมีกฎระเบียบในการรองรับ ให้คนปฏิบัติตามหลักกฎหมาย หรือแนวข้อปฏิบัติของสังคมนั้น แต่หลักกฎหมายหรือแนวปฏิบัตินั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อต้องดูบรรทัดฐานทางสังคม พอมาถึงความรู้ในเรื่องของสถาบัน ซึ่งเราพูดถึงสถาบันศาสนาตอนนี้ คำว่าบรรทัดฐานทางสังคมก็โผล่ขึ้นมาในข้อที่ 3 ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกทีหนึ่ง แต่ให้นักเรียนเกิดข้อคิดในใจก่อนว่าเอ๊ะบรรทัดฐานทางสังคมนั้น หมายถึงอะไร นะครับ 4. สนองความต้องการทางด้านจิตใจแก่สมาชิกเมื่อสมาชิกเผชิญกับปัญหาต่างๆ ทีนี้มาดูข้อที่ 1 หน้าที่ของสถาบันศาสนาเขาพูดถึงสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่สังคมใช่หรือไม่ สถาบันศาสนาเนี่ยทำไมถึงบอกว่าสร้างความปึกแผ่นนักเรียนครับหล่อหลอม จิตใจศูนย์รวมจิตใจศูนย์รวมความเชื่อ ให้กับสมาชิกในสังคมให้เกิดเป็น เขาเรียกอะไรความสามัคคีในชุมชนโดยมีหลักแนวความคิดไปในทางทิศทางเดียวกัน ก็จะทำให้เป็นความปึกแผ่นเป็นความเหนียวแน่นเป็นความสามัคคีในสังคมให้เกิดขึ้นก็มาจากตัวความเชื่อของศาสนา สองสายถ่ายทอดประเพณีวัฒนธรรมมาจากศาสนา ซึ่งส่วนใหญ่นักเรียนยกตัวอย่างเช่นประเพณีลอยกระทงประเพณีบั้งไฟประเพณีผีตาโขนประเพณีออกพรรษาตักบาตรเทโวประเพณีแห่เทียนล้วนแล้วแต่มาจากความเชื่อทางศาสนาโดยเอาอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นพระพุทธศาสนาเราก็จะเอา พุทธประวัติเรื่องราวของพระพุทธศาสนามาใส่ในประเพณีวัฒนธรรมสอดแทรกเข้าไปในวัฒนธรรมในความเชื่อก็เกิดประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ควบคุมสมาชิก ศาสนาจะควบคุมสมาชิกตามบรรทัดฐานสังคมที่สร้างขึ้นมา เป็นค่านิยมของสังคมขึ้นมาใช้ควบคุมสมาชิก ข้อที่ 4 สนองความต้องการทางจิตใจแก่สมาชิกเมื่อสมาชิกเผชิญกับปัญหาต่างๆสนองความต้องการเช่นอย่างเช่น เราฝันร้ายอย่างชาวพุทธอย่างเงี้ย นอนหลับฝันร้ายนอนหลับฝันไม่ดีเป็นต้นนะครับ พอตื่นเช้ามาชาวพุทธก็จะไปทำอะไรครับตักบาตรทำบุญกรวดน้ำ นี่คือสนองความต้องการทางด้านจิตใจไม่สบายใจก็ไปทำบุญ มีความสุขก็ไปทำบุญอย่างนี้เป็นต้นสนองความต้องการทางด้านจิตใจ นะครับ ทีนี้เรามาดูภาพประกอบก็แต่ละความเชื่อของศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็แล้วแต่ล้วนแล้วจุดมุ่งหมายก็คือให้สมาชิกในสังคมนั้น เกิดความสงบสุขนะครับ สัญลักษณ์และค่านิยมของศาสนาต่างๆเป็นอย่างไร อย่างภาพอย่างทั่วไปอย่างนี้นักเรียนถ้าเป็นชาวพุทธส่วนใหญ่นะครับ ในเราเป็นชาวพุทธกันนักเรียนพอจะทราบไหมว่าสัญลักษณ์ไหนในภาพนี้ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของทางพระพุทธศาสนา พอจะมองเห็นไหมครับ สัญลักษณ์นี้ใช่หรือเปล่าสัญลักษณ์นี้เป็นสากลเลยเพราะเราจะเห็นบ่อยและชินมากนั่นคือไม้กางเขน เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาไหนครับ ของศาสนาคริสต์ ถ้าของชาวพุทธ <coughs> ขอไป ถ้าของชาวพุทธเราก็จะเห็นเนี่ยเป็นธรรมจักร เป็นธรรมจักรนั่นเองนะครับกงล้อที่หมุนเวียนตามไปเป็นธรรมชาติเป็นวัฏจักร ถ้าของศาสนาอิสลามก็จะเป็นพระจันทร์เสี้ยวนอกนั้นก็ศาสนาต่างๆซึ่งเป็นหลักซึ่งเป็นศาสนาสากลทั่วโลก ยังปรากฏอยู่นะครับ ต่อมาสถาบันที่ 4 สถาบันเศรษฐกิจพูดถึงอะไรครับเราพูดถึง สถาบันที่ตอบสนองความต้องการของสมาชิกในสังคม ที่เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับวัตถุในการดำรงชีวิต ในการดำรงชีวิตเกี่ยวกับการกระจายสินค้าและการ ไปสู่ผู้บริโภค นั่นคือสถาบันเศรษฐกิจ อะไรบ้าง สถาบันเศรษฐกิจหน้าที่มีอะไรบ้าง 1ผลิตสินค้า ผลิตมาเพื่ออะไรอยู่เฉยๆจะผลิตสินค้าไม่ได้ครับ มันต้องมีคนต้องการตามหลักเศรษฐศาสตร์อุปสงค์อุปทานนั่นเอง เพื่ออะไรตอบสนองความต้องการของสมาชิกสมาชิกต้องการสินค้าแบบไหน ในการใช้ชีวิตประจำวันนักเรียนจะเห็นกันว่า พื้นสินค้าพื้นฐาน รู้จักสินค้าพื้นฐานไหมครับสินค้าพื้นฐานก็คืออย่างเช่นน้ำพริกน้ำปลาน้ำตาล น้ำมัน ยาสระผมสบู่แปรงสีฟันพวกนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานเป็นสินค้าพื้นฐาน ที่เราต้องใช้ ก็ตอบสนองความต้องการก็คือต้องใช้อ่ะคนต้องอาบน้ำก็ต้องใช้สบู่ คนต้องสระผมก็ต้องใช้ยาสระผมคนต้องแปรงฟันก็ต้องใช้ยาสีฟัน อย่างนี้ แล้วทีนี้พอเขาผลิตออกมาเสร็จแล้วปุ๊บกระจายหน้าที่ต่อมากระจายสินค้าไปสู่สมาชิกในสังคมให้ทั่วถึงเราจะเห็นว่า สบู่มีทุกร้านสะดวกซื้อ คำว่าสะดวกซื้อไม่ได้หมายถึง เซเว่นนะครับ ร้านทั่วๆไปตาสีตาสาร้านโชห่วยก็เป็นร้านสะดวกซื้อ แชมพู ไม่ได้บอกยี่ห้อแชมพูก็มีทุกร้านในร้านสะดวกซื้อผงซักฟอกก็มีทุกร้านกระจายสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของคนในชุมชน กระจายออกไป อย่างร้านพวกนี้ ก็ตอบสนองความต้องการแป้งเราจะเห็นมีแป้งผงเขาเรียกแป้งมีมาม่ามีขนมมีนู่นมีนี่ จับจ่ายใช้สอย ตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐาน ของคนในชุมชนนั้นๆอย่างร้านอย่างนี้ นะครับ ก็เป็นเสน่ห์นะครูว่าเป็นเสน่ห์นะ หาของลึกลับดี หลากหลายดี ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ 3กระจายการบริการต่างๆไปสู่สมาชิกในสังคมคล้ายๆกันกับข้อเมื่อกี้ แต่มันจะแตกต่างหน่อยว่า บางอย่างสินค้าบางที่ยกตัวอย่างอย่างเซเว่นเนี่ยมีสินค้าคล้ายๆกันใช้คำว่าคล้ายๆนะครับ บางเซเว่นไม่มีสินค้านี้บางเซเว่นมีสินค้านี้เพราะอะไรเพราะบางชุมชนเขาไม่ได้ใช้สินค้าเช่นสินค้าก บางชุมชนเขาใช้สินค้าก บางชุมชนใช้สินค้าขบางชุมชนใช้สินค้าคอสินค้าแต่ละสินค้าตอบสนองความต้องการของแต่ละชุมชนไม่เหมือนกันแต่ใกล้เคียงกัน 4 การกำหนดสถานภาพทางสังคมและชนชั้นหมายถึงอะไรครับ เงินเดือนแต่ละคนเราทราบอยู่แล้วว่าเงินเดือนไม่เท่ากัน ต่อให้ตำแหน่งหน้าที่การงานบริษัทเดียวกันก็เงินเดือนไม่เท่ากันฉะนั้นเงินเดือนจะเป็นตัวกำหนดสถานะทางสังคมในการจับต้องสินค้า สมมติเงินเดือน 20,000 กับเงินเดือน 12,000 20,000 กับ 12,000 การจับต้องสินค้าใครสามารถจับต้องสินค้าได้ง่ายมากกว่ากัน เราจะเข้าใจว่าคนเงินเดือน 20,000 สามารถจับต้องสินค้าได้ง่ายมากกว่า ในขณะที่คนเงินเดือน 12,000 ก็สามารถจับต้องสินค้าได้ครับแต่การตัดสินใจในการซื้อสินค้าอาจจะมากกว่าคนเงินเดือน 20,000 เห็นไหมครับ สถานะกำหนดสถานะทางสังคมแล้ว สินค้ากวางอยู่ในตู้โชว์ คนเงินเดือน 50,000 กับเงินเดือน 20,000 มาซื้อ กำหนดสถานะนะครับ อาหารบุฟเฟ่ กับอาหารตามรายทางบุฟเฟ่หัวละ799อาหารตามรายทาง30 บาท 40 บาทก็กำหนดสถานะทางสังคมแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าสินค้าจะเป็นแบบไหนตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ก็อยู่ในเรื่องของผู้บริโภคที่จะต้องเลือกซื้อสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองเราเงินเดือนเท่านี้เราก็ใช้จ่ายเท่านี้ ใช้มีน้อยใช้น้อยมีมากใช้ตามความเหมาะสมไม่ใช่มีมากใช้มากนะครับ ใช้จ่ายตามความเหมาะสม ต่อมาสถาบันเศรษฐกิจก่อให้เกิดอำนาจหน้าที่ เป็นพื้นฐานอำนาจทางการเมืองหมายความว่าอย่างไรตรงนี้ก็อาจจะลึกเข้าไปหน่อย อธิบายแบบง่ายๆเห็นภาพได้ชัดๆยกตัวอย่างเช่น พรรคการเมืองก เขาหาเสียงการเลือกตั้งด้วยนโยบายอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บ พอเขาสมมติเขาชนะการเลือกตั้ง ก็จะมีกลุ่มนายทุน สมมติ นายทุนปัญญากรขายไข่ ปัญญากรก็อาจจะ เอาเงินส่วนตัวไปอุดหนุนพรรคเพราะกฎหมายเขาอนุญาตให้เราที่เป็นสมาชิกพรรคสามารถเอาเงินสนับสนุนพรรคการเมืองได้ ถามว่าพรรคการเมืองจะสนับสนุนสินค้าเราอย่างไร เขาก็สนับสนุนสินค้าเราในเรื่องของทางอ้อม สมมตินายทุนปัญญากรขายไข่ไก่เนี่ย อุดหนุนพรรคการเมืองสักประมาณ4 ล้าน 10 ล้าน 15 ล้านอย่างเงี้ย ให้เปล่า เพราะเรามีความชื่นชอบพรรคการเมืองเรามีศรัทธาในพรรคการเมืองนี้เราก็ให้เงินสนับสนุนพรรคการเมืองพรรคการเมืองก็ไปใช้จ่ายในการบริหารจัดการพรรค เสร็จแล้วปุ๊บ เราอยากจะให้ไข่ไก่ของเราเนี่ยขายในท้องตลาดได้ สมมติไข่ไก่เบอร์5ราคาอยู่ที่ประมาณสมมุตินะครับสมมติ1 บาท เราอุดหนุนพรรคการเมืองไปแล้วเราก็อาจจะกระซิบพรรคการเมืองหน่อยว่าขอไข่ไก่บาท50พรรคการเมืองก็อาจจะกำหนดนโยบายเพื่อเข้าสู่กระบวนการเพิ่มราคาไข่ไก่นั่นก็เป็นขั้นตอนของรัฐสภาในการร่างนโยบายพื้นฐานทางเศรษฐกิจออกมา ฉะนั้นสถาบันเศรษฐกิจข้อที่5ตัวนี้จึงบอกว่าก่อให้เกิดอำนาจหน้าที่ที่สำคัญเป็นพื้นฐานอำนาจของทางการเมือง นะครับ สัญลักษณ์และค่านิยมส่วนใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของ สถาบันเศรษฐกิจนั้นๆเช่นเครื่องหมายทางการค้า อย่างภาพเนี้ยต่อให้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เราก็รู้อยู่แล้วว่าอ๋อนี่เป๊ปซี่นะ อันนี้โตโยต้านะอันนี้โค้กนะอันนี้ MK นะ เห็นไหมครับเพราะอะไรเพราะมันกินตามันเห็นแล้วมันรู้เลย ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษหรือบางคนเก่งอยู่แล้วก็เข้าใจง่าย อย่างนี้ปุ๊บ เป็นตัวเลือกหลากหลายให้กับผู้บริโภค สามารถที่จะเลือกบริโภคได้ตามความต้องการ ก็เป็นสัญลักษณ์ทุกสินค้าทุกแบรนด์เนมต้องมีสัญลักษณ์ครับเพื่อให้เกิดความติดตาติดใจ ในการตัดสินใจเลือก ต่อมาสถาบันสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือสถาบันการเมืองการปกครอง สถาบันสังคมที่เป็นแบบแผนเกี่ยวกับการตอบสนองความต้องการของสมาชิกในสังคม ที่เขาต้องการชีวิตให้เกิดระเบียบแบบแผนเกิดการควบคุมคนในสังคมให้คนในสังคมเกิดความสงบสุขกัน สถาบันการเมืองการปกครอง ก็จะเกิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของบุคคลในตรงนี้อย่างในภาพนี้ก็เป็นในเรื่องของการ สมัยตอนที่ในหลวงรัชกาลที่7นะครับทรงลงพระปรมาภิไธยมอบอำนาจให้กับ คณะราษฎร ที่จะเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับก็เข้ามาสู่กระบวนการเมืองการปกครองแบบปัจจุบันที่เรา ชินตากันดีนะก็หน้าที่มีอะไรบ้าง หน้าที่ของสถาบันการเมืองที่สำคัญนะครับก็มีทั้งหมดด้วยกันส่วนใหญ่แล้วก็ข้อ1 1ข้อ3ข้อที่4นี่เป็นองค์กรอิสระ องค์กรอิสระคือองค์กรที่ไม่ ได้ขึ้นตรงกับหน่วยงานใดขึ้นตรงกับหน่วยงานสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นต้นนะครับ ทำงานโดยปราศจากอำนาจในการที่จะเข้ามาเพื่อที่จะบริหารจัดการให้มันเกิดความอิสระในองค์กรนั้นๆเรามาดูนิติบัญญัติทำหน้าที่ในการออกกฎหมาย ฝ่ายบริหาร ก็คือรัฐสภาขอโทษทีฝ่ายบริหารก็คือนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับทำหน้าที่ในการบริหารให้แก่สมาชิก ฝ่ายตุลาการก็คือพูดง่ายๆก็คือองค์กรศาลนั่นแหละนะครับ นี่คือ องค์กรของสถาบันการเมืองที่สำคัญ นี่นะครับ ภาพประกอบนี่ก็เป็นศาลต่างๆขึ้นมา หน้าที่สถาบันการเมืองการปกครองเรามาดู1สร้างระเบียบแบบแผน2วินิจฉัยข้อขัดแย้งให้แก่สมาชิก ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของศาลต่างๆหน้าที่ในการบริหารองค์กรของรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่นนะครับ ถ้า มันจะมีคำว่ารัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นแต่ของประเทศไทยเนี่ย เป็นราชอาณาจักรเดียวไม่ได้แบ่งแยกอำนาจอะไรแต่เรามีการกระจายอำนาจเราก็จะมีรัฐบาลกลางก็คือนายกและคณะรัฐมนตรี แต่พอมีนโยบายหรือมีอะไรกฎหมายก็กระจายลงมาส่วนภูมิภาคซึ่งเราจะเรียกว่าจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน นั่นเองแต่ถ้าบอกว่าในนี้เป็นรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเขาเป็นรัฐที่หลากหลาย ทางความคิดความเชื่อศาสนาวัฒนธรรมเขาก็จะมี รัฐกลางรัฐบาลกลางก็คือเขาเรียกอะไรสภาคองเกรสนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ใช้กฎหมายเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่หลากหลายทางเชื้อพันธุ์ทางความคิดความเชื่อซึ่งมันไม่เหมือนกับประเทศไทยนะ ประเทศนักเรียนจะบอกว่าประเทศไทยก็มีความคิด หลากหลายภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานอันนั้นมันแค่เศษเสี้ยวครับรัฐหนึ่งของเขาเนี่ย เท่ากันกับประเทศไทย แล้วนึกถึง50รัฐเนี่ย ของสหรัฐอเมริกาเขาจะกว้างใหญ่ไพศาลมากขนาดไหนเขาจำเป็นที่ต้องมีรัฐบาลท้องถิ่นในการบริหารจัดการแต่ยึดกฎหมายตัวเดียวกันในการครอบคลุมประเทศ แต่บางข้อบางระเบียบอาจจะแตกแยกออกไปเพื่อความเหมาะสมของ รัฐนั้นๆของสหรัฐอเมริกา 4. การป้องกันและการรักษาความปลอดภัยทั้งภายในสังคมและนอกสังคมนั่นก็เป็นในเรื่องของการควบคุมความปลอดภัยของ องค์กรในรัฐนั่นเองนะครับ ลักษณะโดยทั่วไปเรามาดูของสถาบันที่เราเกริ่นกันมา ทั้งหมด5สถาบัน 1เป็นนามธรรม นะครับแต่ละสถาบันเกิดจาก การรวม ความต้องการเดียวกัน พอขึ้นมาแล้วปุ๊บสถาบันนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ยากแต่ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ยาก แต่มันก็มีการเคลื่อนไหวตามปกติของโครงสร้างทางสังคมนั่นเองนะครับ ก็ จบเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับสถาบันที่สำคัญ นักเรียนที่มีความสงสัยเช่นเดียวกันนะครับสามารถสอบถามทางสื่อ ออนไลน์หรือส่วนตัวได้ทุกช่องทางที่นักเรียนสามารถติดต่อได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เกี่ยวกับสถาบันทางสังคมสวัสดีครับ